สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ JinAomsin วันนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว ไม่หนาวมากเหมือน สองสาม วันที่แล้วนะครับ วันนี้ผมพามาเก็บผักนะครับคุณผู้ชม ผักที่อยู่ตามพื้นพื้นนานี่นะครับ ทั้งที่เขาทำนาแล้วหรือว่าตรงที่เขาไม่ได้ทำนะครับ เขาจะขึ้นเยอะมาก คนอีสานหลายคนน่าจะเคยกิน ผมจะพามาเก็บผักชนิดนี้เขาเป็นยาด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผักชนิดนี้คืออะไร มาดูกันเลยครับ ผักที่เรามาเก็บวันนี้ก็คือผักขี้ส้มขี้ขม หรือว่าในภาษากลางเรียกว่าผักขวงนะครับ อยู่ในตระกูลของสะเดาดินนะครับ สังเกตดูเอาไปแกงใส่ปลาแห้ง แกงใส่ปลาช่อน อร่อยมากๆ ผักขวงหรือว่าผักขี้ส้มขี้ขม หรือว่าบางพื้นที่บางที่ก็เรียกว่าผักไฮไก่ครับ ผมก็เรียกไฮไก่เหมือนกัน หรือก็เรียกผักขี้ส้มขี้ขมเหมือนกันครับ รสชาติเขาจะออกขมๆนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใช่ เก็บได้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้แม่แกงใส่ปลาช่อนนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าสะเดาดิน ถ้าคนที่เคยกินนะครับ จะรู้เลยว่าผักชนิดนี้มันมีรสขมครับ เอาไปแกงก็จะมีรสชาติขมๆหน่อย ตรงนี้เยอะมาก เรามาเจอแล้ว แต่ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ แต่ต้นไม่ใหญ่มากนะ สังเกตดูต้นจะเล็กๆ เห็นไหมครับ เล็กๆ สะเดาดินหรือว่าผักขี้ส้มขี้ขม ถ้าใครชอบกินรสขม ผมแนะนำเลย ตัวนี้ดีต่อสุขภาพ ภาษาทางด้านสมุนไพรก็จะเรียกว่าผักขวงนะครับ สะเดาดิน หรือว่าผักขี้ขวง คนอีสานก็จะเรียกผักไฮไก่ ผักขี้ส้มขี้ขมครับ พอแก่แล้วดอกเขาก็จะมีสีขาว อยู่ในตระกูลสะเดาดิน ขี้ส้มขี้ขมนี้ก็จะแยกออกมาบางจำพวกด้วยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่มีรสชาติเปรี้ยว แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ขมไปเลย เดี๋ยวตัวที่ขมไปเลยเดี๋ยวผมจะหาดูให้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี จะเจอเฉพาะตัวเปรี้ยวก่อนนะครับ ตัวนี้จะออกเปรี้ยวก่อน ตัวนี้ไฮไก่นะครับ จะออกรสชาติเปรี้ยว ในประเทศอินเดียนะครับ จะใช้ผักขวงเป็นยาบำรุงธาตุ ใช้ทั้งต้น และต้นสดของเขาทั้งต้นยังนำมาตำผสมกับขิง ใช้เป็นยาสุ่มกระหม่อมเด็ก ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ แก้หวัดคัดจมูก ผักขวงยังมีรสขมเย็น ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้ทั้งปวง ยังใช้แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอได้ด้วยครับ ใบของเขาและต้นของเขายังเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำ ระงับความร้อนต้นของเขายังมาผสมกับน้ำมันละหุง และนำไปอุ่นใช้เป็นยาหยอดหูแก้อาการปวดหูได้ ในประเทศอินเดียก็ใช้ผักขวงทั้งต้นนะครับ ปรุงเป็นยาระบาย เนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวนี้มันจะมีรสชาติเปรี้ยว เอาไปเป็นยาระบายได้ครับ ผักขวงยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงน้ำดี ยังมีสรรพคุณในการแก้อาการปวดบวมฟกช้ำ ทาแก้โรคผิวหนังเป็นยาฆ่าเชื้อได้ ผักขวงยังจัดอยู่ในคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ เป็นตำรับยาแก้ไข้เพื่อดีนะครับ ประกอบไปด้วยผักขวง เครือเขาด้วย รากขี้กา รากขัดมอน ต้นผีเสื้อ หญ้าแก่นหอยและน้ำผึ้ง เป็นยารสขมนะครับ และคัมภีร์โรคนิทานก็มีเหมือนกันคุณผู้ชม ตัวนี้จะใช้สุมกระหม่อมในช่วงฤดูฝนครับ จะช่วยให้จมูก ศีรษะแก้ปวดได้ แก้จมูกตึงได้ครับ และในคัมภีร์ปฐมจินดา ก็ใช้ในการปฏิสนธิของการตั้งครรภ์นะครับ และแก้โรคเด็ก ในตำรับยาเหมือนกันครับคุณผู้ชม อยู่ในตำราแก้เตโชธาตุพิการ นอกจากนี้ยังอยู่ในยาแก้มูกเลือดตาลโจร ยาแดงแก้ลงท้อง ยาแก้ซางเจ้าเรือน ซางกระตัง ยาประจำท้องกุมารสองเดือน ยาจันทรรัศมีนะครับ จันทรรัศมีเป็นยาเอามาบดเป็นแท่งกินนะครับ ตามกำลังของทารกส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาของเด็กเนาะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับผักขวงของเราหรือว่าผักขี้ส้มขี้ขมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขี้ส้มเนาะ ถ้าขมก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งต้นต้นมันจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็ดอกก็จะมีสีขาวนะครับ อันนั้นคือต้นแก่แล้ว เขาจัดอยู่ในสะเดาดินเหมือนกันนะครับ อยู่ในตระกูลผักขวาง ผักสะเดาดิน แต่คนอีสานก็จะเรียกว่าผักขี้ส้ม ผักขี้ขม หรือว่าผักไฮไก่ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็พามาเก็บพอคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้จะไปเก็บจริงจังแล้วแหละ เอาไปให้คุณแม่พอได้แกงนะครับ แกงใส่ปลาช่อนผมก็ชอบกินเพราะว่ามีรสขม ไม่ขมแบบจนเราปวดหัวนะ ขมพอดีอ่ะ ขมอร่อย จะคล้ายๆเรากินเถามะระนะครับ คล้ายๆกัน ฝากไปด้วยนะครับ สมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับผักขวงหรือว่าผักขี้ส้มขี้ขมของเราครับ สวัสดีครับ